สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ NANCHUTINICE นะคะกับคลิป vlog ค่ะเราเพิ่งออกมาจากหอ เออมองไม่เห็นแล้ว แล้วก็ตอนนี้แปดโมงสองนาทีเรามีเรียนแปดโมง ทุกคนอย่าไปทำตามนะแต่ว่าอาจารย์ให้เลทได้สิบนาทีเราก็เลยกำลังจะไปขึ้นวินเพื่อที่จะได้ซิ่งไปเรียนเลยนะคะตอนนี้ยังไงเราก็ขอเดินก่อนไม่งั้นสายสายกว่านี้ก็ก็คือไม่ต้องเรียนหรอกเออพูดเล่นโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอนลงวินจ้ะ แล้วคืออะไรเราเรียนอยู่ชั้นสี่แต่เราจะไม่ขึ้นลิฟต์ค่ะเราจะเดินหอบแน่แปดโมงแปดแหละ ถึงห้องเรียนแล้วเมื่อกี้บอกเพื่อนผิดว่าชั้นสี่จริงอยู่ชั้นสามนะคะโอเค ไป
ของเห็ดนะครับ อ่าเรื่อยๆจนถึงก้นถุง ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วัน
ตอนนี้เราเลิกเรียนแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะไปหาอะไรกินรองท้องก่อนที่จะเข้าเรียนคาบต่อไปจริงๆมันก็เก้าโมงจะครึ่งแล้วอะซึ่งมันได้เวลาเรียนคาบต่อไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลทสักสิบนาทีแล้วกัน นี่ค่ะเราจะมาซื้อขนมร้านนี้นะคะเป็นเออแซนด์วิช ได้แซนด์วิชมาแล้วนะทั้งหมดยี่สิบเจ็ดบาทเราจะนั่งกินกันก่อน คือร้านเนี้ยไออีทมีโดมมันแบบว่าเขามีขายหลายอย่างเลยนะตั้งแต่แบบกาแฟชาแบบพวกน้ำชงอะไรพวกนี้แล้วก็มีข้าวมีขนมแซนด์วิชแล้วก็พวกแบบที่ชงทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยมาซื้อที่นี่ได้เลยเดินออกมาจาก เอส ซี หนึ่งแล้วเรากำลังจะไปเรียนต่อที่ เอส ซี สาม เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะ ถึงห้องเรียนแล้ว เอส ซี สาม เอ็ม สิบหก
ค่ะ แล้วก็ผิดกฎหมายในประเทศ
เพิ่มขึ้นนี่ก็วัดได้ เทียบจากก่อนแล้วก็หลังก็เพิ่มขึ้นได้
ให้ความรู้ในที่นี้ก็คือเรื่องการวางแผนการเงินและก็การพัฒนาสินค้าก็กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราเลิกเรียนแล้วอยู่กับพี่แป้งนะคะ แป้งไง
สวัสดีค่ะแป้งไง
present งานเป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้กลุ่มของพวกเรา
นานค่อนข้างที่จะนานเนาะหิวข้าว
ใช่หิวข้าว
หิวข้าวมากตอนนี้แบบสามารถกินช้างได้ทั้งตัว
ว้ายแป้งจะไปไหนต่อคะ
ใช่ น่าจะไปทำวิจัยค่ะเพราะว่าช่วงนี้แบบงานเยอะมาก
อืมใกล้สอบอะเนาะ
แล้วก็สั่งตอนใกล้สอบแทบจะทุกวิชา
ใช่ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่แป้งในการทำวิจัยด้วยนะคะตอนนี้ไปกินข้าวก่อนไว้เจอกันจ้ะ
บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะเราก็อิ่มแล้วมีไปไหนต่อคะเด็กศิลปศาสตร์
ไปสอบค่ะ
สอบแล้ว
สอบแล้วเริ่มแล้ว
ใช่ใช่เริ่มแล้วเป็นกำลังใจในการสอบให้กับพี่โจ๊ะด้วยนะคะส่วนไนท์จะไปเรียนคาบบ่ายต่อเป็นวิชาของวิชาคณะนี้แหละ ตอนนี้เรามาแวะร้านนมหมีปั่นก่อนนะคะเพราะว่าพี่จี้ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยนี่ค่ะร้าน The Bear Family นะคะร้านอยู่ที่โรงอาหาร เอส ซี ค่ะชั้นล่างๆเลยเนาะน่าไอ้ยา เรามาถึงห้องเรียนที่จะเรียนคาบบ่ายแล้วค่ะเป็นตึกเดียวกันก็คือ เอส ซี สาม กับเมื่อเช้า ห้องนี้ค่ะเปิดประตูเข้าไปก่อนรู้สึกจะมีวิทยากรมานะวันนี้ อาจารย์สวัสดีค่ะ
และปรัชญาค่ะปรัชญาบอกว่า help them help themselves กับกับอีกอันหนึ่งก็คือ work with
Not work for
เอ่ออันนั้นปรัชญาปรัชญาบอกว่าช่วยเหลือเขาให้เขาสามารถช่วย
เราเลิกเรียนคาบบ่ายแล้วเราจะกลับไปที่โรงอาหาร เอส ซี นะคะอันนี้เออให้ดูก่อนด้านใน ตึก อันนี้เป็นตึกชั้นที่หนึ่งนะเราจะกลับไปที่โรงอาหาร เอส ซี ตรงนี้ค่ะอยู่ฝั่งนี้ ที่ชี้อยู่เลยเพราะว่าเราอยากกินเครปฝรั่งเศสซึ่งที่แรกว่าจะกินตั้งแต่ตอนกลางวันแต่แบบเสียดท้องไม่ไหวตอนนี้ก็เสียดอยู่แต่ก็ดีขึ้นแล้วเนี่ยค่ะเดินออกมาจาก อาคาร เอส ซี สาม ออกมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเออโรงอาหารเลย ข้ามมาแล้ว นี่อาคารเมื่อกี้ถึงแล้วจ้า โอ้ยแดดพี่โจนะคะกำลังรอเราอยู่เพราะว่ามีนัดกินเครปฟรอซอด้วยกันเจอแล้วค่ะเขาอยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะพี่โจ สอบเป็นไงบ้างคะเมื่อบ่าย
ก็ถือว่าทำได้นะเออใช่
ใช่เหรอเออ
ก็ถือว่าทำได้
ทำได้
เออ เออ
มีมีอะไรไหม
เออทำได้
อ่าโอเคโอเคที่แรกอะว่าจะกินเครปฝรั่งเศสแต่เห็นว่ามันมีตลาดตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นตลาดเป็นแบบซุ้ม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 
อุ้ยท้องฟ้าสวยนะ
ใช่ ได้อะไรคะเมื่อกี้
ได้ shortcake กับเครปเค้ก
ออกมาจากพื้นที่ที่เขาจัดงานแล้วนะคะ เราจะไปซื้อชาเย็นร้านเหนือ ไม่มันมีชื่อร้านอยู่ แต่ว่าไม่ได้สังเกต รู้แค่ว่าเขาทำชาแล้วก็ชาเย็นอร่อย
อ๋อเออ
เราอยู่ที่เชียงไฮ้ เชียงไฮ้
แล้วเป็นเนื้องอกในสมอง
พระเอกนะ
ใกล้ตายแล้ว อยู่ได้หกเดือนถึงหนึ่งปี
อืม
อืม
พีคไปอีก ซีซั่นแรกจำไม่ผิดก็
อะไรที่เป็นซีซั่นกูดูไม่จบทุกอย่าง
เอ้ยแต่มันหนุกมากมึงซีซั่นแรก
ตอนนี้นะคะพวกเรานะคะก็กินอะไรเสร็จหมดแล้วแน่นพุงมากต้องเอาขยะไปทิ้งนะคะ แล้วก็ขยะไปทิ้งนะคะ แล้วก็ปิดฝาขวดน้ำแล้วเราก็ไปกันดีกว่าค่ะ เรากำลังเดินไปป่วยค่ะ เพราะว่าเพื่อนจะอ่านหนังสือนะคะ ส่วนเราก็จะไปชาร์จแบตแล้วก็ดูหนัง ไม่เราก็จะทำงานด้วยนิดนึง ถึงหอสมุดป่วยแล้วนะจ๊ะเพิ่งถ่ายนี้เหมือนอยู่ไอ้นี่เลยอ่ะ
แอล เอ
เออ โอ้ยเห็นเห็นมีพี่จี้เข้ามา
จี้
อุ้ยอยู่ แอล เอ มึง อยู่ แอล เอ วันนี้นะคะที่ หอสมุดป่วยนะคะ เขาก็มีเอารูปดอกไม้มาจัดแสดงนะคะ เป็นเหมือน ภาพวาดหรือเปล่าใช่ไหมคะ ตอนนี้ถึงหอสมุดป่วยแล้วนะคะ อยู่ที่ชั้นหนึ่งค่ะ ชั้นหนึ่งมันจะมีโซฟาให้นั่งอยู่ตรงกลาง แล้วก็อันเนี้ย อันนี้พวกนี้เป็นโซนโซฟานะคะ ทุกคน รอบๆก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง แล้วก็มีห้อง study room อยู่ริมนู้น ซึ่งเต็มไวตลอด
ก็แค่แค่เราต้องแบบเลือกเฉยๆอะเลือกอีกอันหนึ่งแบบวิเคราะห์
เรากำลังจะกลับแล้วค่ะ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มสามนาทีที่ดูเมื่อกี้ ก็คือพี่จี้กับพี่จอยยังสู้ต่อ มีงานที่ต้องส่ง เขาก็เลยแบบทำกันใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าเราไม่มีอะไร เรานั่งเล่นให้กำลังใจเขาก่อนหน้านี้ก็ทำงาน แต่เราก็บรรลุงานที่จะส่งพรุ่งนี้แล้ว นี่ก็คือห้องสมุดตอนกลางคืนนะคะ เวลากว่าเที่ยงคืน คนก็พากันกลับกันหมดแหละ ข้างหน้าเรานี้ก็เป็นหอสมุดป่วยนะคะ เราเพิ่งข้ามถนนมา ส่วนนี้รถตอนกลางคืน อันนี้ถือว่ารถเยอะนะ เพราะว่ามันวันนี้มันมีกิจกรรม โอเคทุกคนเดี๋ยวนายขอปิดคลิปไว้ที่เท่านี้นะคะ เดินกลับก่อนแบบง่วงไม่ไหว ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ให้ด้วยก็ได้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย